พี่น้องคะ หาเห็ดมาแล้วมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เฮาสิมาซ่อมเห็ดเก็บไว้ฟรีซกินนะคะ เฮาก็ได้กินทุกมื้ออยู่แล้วเนาะ วันนี้จะไม่กินเห็ดนะคะ เพราะว่ากินมาหลายวันแล้ว เราจะมาซ้อมเห็ดไว้นะคะ ไว้ฟรีซนะคะ เห็ดที่ได้วันนี้นะคะ เราก็จะแยกเห็ดหนุ่มสาว เห็ดบานๆนะคะ เดี๋ยวเราจะซ่อมเห็ดกัน อันนี้ ประมาณยี่สิบพอดีเลยนะคะ ตีนมันนี่บ่ทิ่มเด้อ จะไปทำสปอร์นะคะ อันนี้ประมาณยี่สิบ งามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้บานแล้วเราก็แยกไว้ต่างหาก งามบ่พี่น้อง สวยไหม อันนี้คุณยายเพิ่นว่าเห็ดหน้าเหล่เด้อ แซบค่ะหนึ่งก็แซบแกงก็แซบนะคะ อันนี้บานแล้ว เห็ดข่าดอกสวย พวกตาบเด้อนี่เด้อเสียไว้กับหมู่ที่หาเมื่อก่อนนะคะ อันนี้เดี๋ยวรวมไว้ปิ้งป่นจ้ะ เห็ดถ่าน ดำสมชื่อนะคะ เห็ดถ่าน ได้ไข่เห็ดละโงกด้วย อันนี้ก็ไข่เห็ดละโงกค่ะ ไม่ได้ไปหาไกล อันนี้หาข้างๆรั้ว มัน เลยไม่มีเยอะค่ะ ได้แค่นี้ วันนี้ ละโงกขาวเป็นนางเอกนะคะ ได้ได้ได้สองดอก ปวกตาบก็ได้สองดอกค่ะวันนี้ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวดูเห็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เห็ดเราวันนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นเห็ดหนุ่มสาวนะคะ สลิกสาวเป็นบ่าวเป็นสาวหอยี่สิบ ฝั่งนี้แก่แล้วบานแล้วนะคะ ให้เห็ดหำฟานแบ่งครึ่งนะคะ อย่าอย่าว่าเราพูดจาไม่สุภาพนะคะ มันชื่อเห็ดมันเป็นแบบนี้นะคะ เหลืองๆเนี่ยค่ะ ปิ้งแซ่บเด้อจ้ะ แต่ต้องไปลอกลอกอันเหลืองๆอันนี้มันออกก่อน วันนี้ได้นางเอกสองดอก ได้ไข่ละโงกขาว สองไข่นะคะ ปวกตาบได้สองดอก นอกนั้นก็จะเป็นเห็ดดินเห็ดน้ำหมาก เห็ดดินทั่วไปค่ะ แล้วก็เห็ดเผาะจำนวนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวันที่สี่ที่ไปหาแว่นตาค่ะ ก็เลยถือโอกาสหาเห็ด แต่แว่นตาไม่เห็นนะคะ เห็นแต่เห็ดนี่ละค่ะ นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ ขอให้ผ่านพ้นพ้นวิกฤตไปด้วยดีนะคะ อยู่มะเมาะแมะนะคะ พี่น้องค่ะ ยายตุ้มชาแนลก็จะหาเห็ดหาปลาอยู่มะเมาะแมะแมะข้างๆบ้านข้างๆสวนนี่แหละค่ะ ก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ ผ่านพ้นภาวะวิกฤตไปด้วยกันค่ะ รักทุกทุกท่านนะคะ จากยายตุ้มชาแนลค่ะ สวัสดีค่ะ